ถ่ายกับร้าน
ถ่ายรูปด้วยได้ไหม
วันที่27
ถ่ายรูปหรอ
คุยกัน
คุยกัน
ไม่ทันถ่ายหมู่ได้เปล่า คุยกัน
ไม่มีแล้ววันนี้
คุยกัน
ดีมาก จ้างก็ได้ร้อง
พี่กระชาลงคลิปเราเต้นด้วยนะ
อะไรนะ
ลงคลิปเราเต้นด้วยนะ
มันมืดอ่ะมันซ่า เราเปลี่ยนโทรศัพท์เรามาเปลี่ยนโทรศัพท์
พี่อาชา พี่คาชาค่ะ
คุยกันเลยเขาบอกให้คุยกัน
พี่คาชาค่ะ
ไม่ใช่แนวเราถ่ายรูปกันนะ
มืดเหรอซื้อเลยดีกว่าไหมโทรศัพท์ใหม่
ไม่เห็นนี่โอ้โห
พี่ ยืดไม่ได้ มืดนะ น่าจะไหนเนี่ย
เห็นมือก็ยังดีวะ
มือด้วยไม่พออยู่ด้วยกัน
เห็นมือก็ได้
ปีนเก้าอี้เลย
เห็นไหมวะ
ขึ้นเก้าอี้ไหม ลูกไหนลูก ปีนเก้าอี้เลยค่ะ
เดี๋ยวแชร์ให้เราสองรูป
โอเคครับ
อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อน
เห็นไหม
ข้างหลังจะได้เห็นดีนะคะ
นอนอยู่
แกจะเป็นอะไรหน้าแดงเลยอย่าไปไกลๆลูกป้าร้อน
ถ่ายรวม
ถ่ายรวม
ดีกว่า
เออถ่ายรวมถ่ายรวม
ตั้งหันหน้าไปทางนู้นหันหน้าไปทางนู้น
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปของเขาทำไงอ่ะนี่หันหน้าไปทางนู้น หันหน้าไปทางนี้ ถ่ายรูปรวมหันหน้าไปทางนี้
อยู่หน้าอยู่ ใช่ก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่หลัง ถ่ายคลิปคือถ่ายคลิป ยืนไปยืนไป
นี่แหละเราอยู่ข้างหลังนี่แหละที่สุดละ
แป๊บนึงนะ
แล้วปักหลักนี้ละ
ให้ใครนะ
ให้ยังเอาให้ยัง
เนี่ย เป็นตรงไหนครับ ชื่ออะไร
ชา
ถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวไปถ่ายรูปรวม
ได้ถ่ายรูปรวมอ๋อปากกาขอบคุณ
เอาไปทางไหนอ่ะ
เราก็นั่งลงตั้งแถวด้วยค่ะ
นั่งลงตั้งแถว นั่งลงตั้งแถว
รบกวนถอยอีก
พอยังอ่ะ ต้องนั่งใช่ไหม
นอนเลยได้ไหมคะ
จะล้มขาแข้งอ่อน
ใครปะ
เย้
โดนค่อยๆช้า
ทุกคนใจเย็นค่ะ ยังไม่มีใครดันเลยมีมึงคนเดียว ร้อน
เฮ้ยอย่าดิ้น
อย่าดันน้องเลยเข้ามาละ
ๆ น้องไม่ไหวมันไม่มีที่รับรอง
ฮัลโหลค่ะ ใช่ค่ะ เริ่มแล้วค่ะ อะไรนะคะ
ถ่ายรูปหน่อย
โอเคค่ะ เดี๋ยวจะออกไปแล้วค่ะ
แฟนคลับถอยหลังหน่อยครับจะ
ค่ะ
อ๋อ โอเค
ไปที่เดิม
รบกวนถ่ายรูปรูป
ขอถ่ายรูปรวมอีกทีนึงถอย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  ขอตัง
อ๋อที่เราซ้อมกันมาตั้งแต่ก่อนเข้าเอง
เอ้ย นอนหลาย บ่พอกันจักเทื่อบ่
หน่อยนัดหน่อยเจอกันล่ะ นัดทุกแบบ ทุกอย่าง
ถ่ายรูปหน่อย
ไม่ร้องเพลงเก่าๆเลย ซื้อมาไม่กี่เพลง
ลงลงลง
เอ้าถ้าเพลงที่เราบอกว่าเราร่วมเขียนด้วยมันก็ต้องช่วยเอ้าแล้วเพลง
อ้าวอ้าวอ้าว
เอา background ไหม
โอ้ย โอ้ยขอถ่ายสองคน
กันนอกรอบ
ใจเย็นใจเย็นนะไม่ชิดสิไม่ชิด
ขอก่อนบ้าง
ขอก่อน
เป็นไปบ้านพี่กระชามั้งนะ
ละคร
เก่งมากเลยค่ะ
เราล่ะ เดี๋ยวไม่ได้
อันนี้
บ้านปลอดภัยนะทุกคน ช่วงโปรโมชั่น
จะได้ไหม
ขอบคุณครับ
ปากกา
หน้าใหม่ หน้าใหม่ หน้าใหม่มาไม่ได้หรอ
ใครมีปากกาไหม
เอาพี่ตุ้ยมาเซ็นใหม่เร็วเขาไปหาปากกาได้แล้ว
มันดี
พี่คชาเราไม่ผ่าน
อะไรนะ
ไม่ผ่าน
อะไร
ไปมาวันเสาร์
ไปไหนอะ
ออดิชั่นที่นี่ค่ะ
ก็แย่แล้ว พี่บอกไปวันพฤหัส
เราผมสวอนเลยอะค่ะ น่ารักจังเลยอะค่ะน้องชาค่ะ
พี่คชาคิดถึงจังเลยอ่ะ
พอเที่ยวผับเป็นปีครั้งถ่ายรูปไม่ได้หรอ
หรือเขาทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ปีครั้ง
เขาก็จะถ่ายเซลฟี่
พี่คชา
ถ่ายกับพี่ไหม
ต้องแล้วแต่ผู้จัดเหรอครับ
พี่คชา เราเอา มาให้
ครับ เราขอตัวแล้วนะ กาใครอ่ะ
เอาครอบครัวเป็ดมาให้ เผื่อพี่คชาอยากมีลูกมีเมียนะ
ตั้งไว้ปะ
พี่คชาอันนี้ปากกา
โจ๊กโจ๊ก
เดี๋ยวพี่ก๊อฟ
เกลียด
เจ๊กอบทำไรเจ๊กอบ
เจอกัน
พี่คชาปากกามาให้ตั้งใจเรียนนะ
ตัวครับเจอกัน
เอายังไม่ได้เลย
ชาขอลูกหนึ่งได้ไหม
โอ้ยโดนดัน
ไม่เอามือลงได้ปะ
เพราะว่าฉันไม่สามารถเต้นได้ถ้าไม่มีท่า
ไม่เป็นไรเอาไปเก็บก่อนก็ได้ครับ น้องน้องน้องเลย
พี่คาชาจุ๊บพี่คาชาค่ะ
ไปแล้ว ว่าไงนะ รถน้องอยู่นี่
ขาสั่นพี่ แกมึนใช่ไหมนี่
มันมึนหัวเนี่ยตอนนี้
มาเขาไม่เคยกินแล้วไปกินไง
ของไม่ได้ไว้รถน้องรถเรา
อยากไปยานามากเลย แกฉันลงหมุนอ่ะไม่หมุนยังได้อยู่ คุยกับแก เพราะแฟนคลับเองก็ยังรออยู่เฟรมเล่นต่อเหรอ
พี่คาชาไม่ทำอย่างนี้
รู้สึกว่าหนูเดินแล้ว
เซใช่ไหมล่ะมันเริ่มมึนไงมันเริ่มมึนแล้วไอ้นี่แหละ
แสงสว่าง ไม่รู้บางทีกล้องมันก็ทำได้บางทีมันก็โง่ๆเหมือนกัน
อยู่ที่ไหน เอากีตาร์มา บ๊ายบาย
See you again tomorrow.
อยู่กันมดจะไปไหน
ใครอยากไป
เหรอ
กลับคันไหนอ่ะ อ้าวไปดอก
กลับไป
เดินกลับไป
ไม่มีจ้าวันศุกร์ไปไหมเนี่ย
ฉันเหมือนจะถอยหลังตลอดเวลา เดินไปไหนอ่ะ พี่อัดคลิปอยู่
เราก็เดินกลับ
เอาขึ้นรถกลับบ้าน
ถอดเลยค่ะน้องชายอย่าไปลองใส่ด้วยกันถอดเนี่ยอย่าไปใส่
น่ากลัวมาก
ใช่ใช่อย่ายอมไม่ได้อย่าใส่เสื้อเหมือนใครอย่าถอด
พี่กอฟจะขึ้นรถเลยเหรอ พี่กอฟจะขึ้นรถเลยเหรอพี่กอฟ
ชารักนะคะ
อุ้ย สิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวที่สุดคือพี่ก๊อฟค่ะ เขาไม่ได้กอดต้องยอมเขาหน่อย
เจอกันครับขอบคุณนะครับ
พี่คชาสวัสดี
พี่คชาพรุ่งนี้ไปไหนคะ
ไม่ไปครับ
รถว่างไหมคะ
เต็ม
เต็มจริง บ๊ายบาย
พี่คชาบ๊ายบาย
เปิดสิ เดี๋ยว พี่นุ้ยโหด โหฟิล์มมืดมากอ่ะโอ้โหฟิล์มดีจริงๆ
เกินไปเปล่า อะไร
ก็คอนเทนต์เนาะ
ตอนนี้สมองเรามึนจริง
ไปจ้า ฉันไม่คิดจะเปิดน้ำทักทายบ๊ายบาย
อ้าว ไปไกลแล้วพี่นุ้ยไม่รักเรา ตัวเบลเลอร์เบลล่าขนาดนี้ไม่เห็นตาบอด ชาจะถอดอยู่แล้วว่าพี่เจี๊ยบถามไหมค่ะ
กัน ที่กับพี่ห้า